นักเจรจาต่อรองที่ดีควรมีคุณสมบัติอย่างไร สมมุติว่าหน่วยงานมีเรื่องที่จะต้องมีการเจรจาต่อรอง เขาควรจะเลือกคนที่มีคุณสมบัติอย่างไรถึงจะไปเจรจาแล้วประสบความสำเร็จ คลิปนี้พี่นำมาบอกนะคะว่ามี 7 คุณสมบัติที่ควรจะมีในนักเจรจาต่อรอง สิ่งแรกก็คือบุคลิกภาพที่ดี บุคลิกภาพที่ดีนี้หมายความว่า คนที่เราส่งไปเจรจานั้น จะต้องมีบุคลิกภาพที่ดูแล้วน่าเชื่อถือ ดูมีอำนาจ ดูมีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีนะคะ มีความมั่นใจในตัวเอง เพราะว่าเวลาที่เราส่งตัวแทนไปนั้น ถ้าบุคคลที่เราส่งไปนั้นเป็นคนที่ดูแล้วไม่น่าเชื่อถือ หรือดูไม่มีมนุษยสัมพันธ์ ดูไม่มีความมั่นใจ การเจรจาครั้งนั้นก็อาจไม่ประสบความสำเร็จได้นะคะ เพราะว่า first impression นั้นมีความสำคัญเป็นอย่างยิ่งนะคะ เพราะฉะนั้นข้อแรกคือเรื่องของบุคลิกภาพนะคะ ต้องเป็นคนที่มีบุคลิกภาพที่ดี ข้อที่2ก็คือคนที่จะเป็นนักเจรจาต่อรองที่ดีนั้นต้องเป็นนักวางแผนที่ดี นั่นหมายความว่าต้องมีความสามารถในการวางแผนการเจรจาได้เป็นอย่างดี สามารถที่จะเก็บรวบรวมข้อมูลทั้งฝ่ายเราและทั้งฝ่ายคู่เจรจาได้อย่างครบถ้วน สามารถที่จะวิเคราะห์สถานการณ์เป็นรู้ถึงความต้องการ รู้ถึงปัญหา รู้ถึงสถานะของฝ่ายตรงข้าม หรือฝ่ายที่เราจะไปเจรจาด้วย เพราะฉะนั้นคนที่จะเป็นนักเจรจาต่อรองที่ดีนะคะ ก็จะต้องรู้จุดแข็งจุดอ่อนทั้งฝ่ายเราและฝ่ายเขา ถึงจะเจรจาประสบความสำเร็จนะคะ ข้อที่3ก็คือ คนที่จะเป็นนักเจรจาต่อรองที่ดีนั้นจะต้องเป็นคนที่สื่อสารได้ดี มีทักษะการสื่อสารทั้งการพูดและการฟังนะคะ ทางด้านของการพูดก็คือสามารถที่จะมีวาทศิลป์หรือมีวิธีการพูดโน้มน้าวจูงใจคนได้นะคะและก็มีทักษะในการฟังก็คือมีทักษะในการฟังแบบตั้งใจ active listening นะคะ จับประเด็นให้ได้ว่าเขาบอกอะไร เขาต้องการอะไรนะคะ และรู้จักใช้ความเงียบให้เป็นประโยชน์นะคะ พลังของความเงียบนี้สำคัญ เพราะฉะนั้นข้อที่3ก็คือต้องมีทักษะในการสื่อสารที่ดีค่ะ ข้อที่4 คนที่จะเป็นนักเจรจาต่อรองที่ดีนั้นต้องเป็นคนใจกว้าง เป็นคนใจกว้าง เป็นคนมองการไกล เห็นอกเห็นใจนะคะ คู่ที่เราเจรจาด้วยนะคะ มี mindset ที่คิดไว้เลยว่าจะต้อง การเจรจาครั้งนี้จะต้องเป็นในลักษณะของชนะชนะ คือต้องรู้ว่าไม่ใช่เราจะเอาชนะอย่างเดียว ทางฝ่ายที่เราเจรจานั้นเขาก็ควรที่จะได้รับผลประโยชน์ หรือไม่ใช่เป็นคนที่แพ้นะคะ เพราะนั้นคนที่จะเป็นนักเจรจาต่อรองที่ดีนั้นต้องใจกว้าง ไม่เห็นแก่ตัวหรือเห็นแต่ประโยชน์ทางฝ่ายเราฝ่ายเดียวเท่านั้นนะคะ นี่คือคุณสมบัติข้อที่ 4 คุณสมบัติข้อที่ 5 ก็คือ นักเจรจาต่อรองที่ดีนั้นจะต้องมีทั้งความเด็ดขาดและความยืดหยุ่นอยู่ในตัว เด็ดขาดคือรู้ว่าแบบนี้ตัดสินใจได้นะคะ แบบนี้ตัดสินใจไม่ได้นะคะ เด็ดขาดออกมา หรือสามารถที่จะปรับเปลี่ยนกลยุทธ์ได้ตลอดเวลานะคะ มีความยืดหยุ่น flexible นะคะ ก็คือว่า ตรงนั้นตรงนี้นะคะ สามารถที่จะปรับซ้ายปรับขวาได้ นี่คือลักษณะที่เราจะต้องหาให้ได้นะคะ ในคนที่จะไปเจรจาต่อรอง ข้อที่ 6 ค่ะ ข้อที่ 6 ก็คือนักเจรจาต่อรองที่ดีนั้นต้องเป็นคนที่มีไหวพริบปฏิภาณหัวไว แก้ปัญหาแก้สถานการณ์เฉพาะหน้าได้เป็นอย่างดีนะคะ ช่างสังเกตไวต่อความรู้สึก เห็นสีหน้าท่าทางของคู่เจรจา ก็สามารถรู้ได้ว่าตอนนี้เขาคิดอะไร เขารู้สึกอย่างไร เขาพอใจหรือไม่พอใจ เขาอึดอัด หรือมีความรู้สึกอย่างไรนะคะ นี่คือคุณสมบัติข้อที่ 6 ค่ะ คุณสมบัติข้อที่ 7 เป็นข้อสุดท้ายนะคะ ก็คือต้องเป็นคนที่มีความอดทนสูงค่ะ มีความอดทนอดกลั้นเก็บอารมณ์ได้ดีนะคะ ในขณะเดียวกันก็สามารถที่จะแสดงอารมณ์ความรู้สึก ให้เหมาะสมกับสถานการณ์นะคะ เช่น บางครั้งอาจจะต้องแสดงกริยา อึดอัด แสดงกริยาลังเล แสดงกริยาไม่พอใจในข้อต่อรองนะคะ คือต้องสามารถแสดงกริยาได้นะคะ ให้เหมาะสมกับสถานการณ์ที่กำลังเกิดขึ้น โดยสรุปก็คือคนที่จะเป็นนักเจรจาต่อรองนั้นต้องมี คุณสมบัติทั้ง IQ และ EQ IQ ก็คือความสามารถในการวางแผน ความสามารถในการวิเคราะห์ข้อมูล ศึกษาข้อมูลเฉลียวฉลาดตรงนี้ และ EQ ก็คือเรื่องของบุคลิกภาพ เรื่องของการสื่อสาร เรื่องของการเก็บอารมณ์ เรื่องของการเห็นอกเห็นใจผู้อื่น ถึงจะเป็นนักเจรจาต่อรองที่ดี ใครที่จะต้องเลือกผู้ที่ไปเจรจาต่อรองในประเด็นหรือว่ากรณีสถานการณ์ใดๆนะคะ ก็ควรที่จะ ใช้ 7 ข้อนี้มาพิจารณาจึงจะได้คู่เจรจาหรือนักเจรจาต่อรองที่ประสบความสำเร็จ สวัสดีค่ะ